ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงกจวรังอติมาตโพ ทาวากิจากมัสนีวสุธารุรัง สัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิอุกีตกะตมติหาตสุธารุรันตังทาวันติชนะปะทังกุริมารวันดังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสะ
หาติบข้าวก็ลูก
ภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตตมุตรังอิวะกาปิญญาจินจายตุตวจนังจนังยมาเสสันเตนะโสมเวทินาจิตวามุนิน
เออจุกจุกข้าวเสียสิ เสร็จแล้วมาถือมาแม่เด้อ
ไปค่ะร่วมทำบุญตักบาตร
โทตันเต
ซื้อข้าง
กัน
ส
นั้นนี่ก็ได้
ค่ะ
สะภวตุเตชยม กรานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุมวาทาปิโรปิธรรมนัง
บางสาวนะเฮ้ยตัวนี้
อืมมันบังเสา
อธิอันตภูตังปัญญาปฏิ
ไป
ปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุจกังวิปุตมหิทิงโกเตนะเทระภุจเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเตสวิตินจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหัตถิภุจเกนะ
อ่ะไปซื้อก้อนไหมเหรอ
ดาครั้งบรัมมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิดานังญาณาคเตนะวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุ
เจ๊ซื้อแล้ว ข้าวนี่เจ๊ซื้อนี่เจ๊ ข้าวควายนี่
ชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมทันติหิตวานันกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
เจ๊เด้อใจเจ๊ซื้อ
นาโทหิตายาสัพพปานินังบุเรตวาบารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมัง เตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฏันเอวังทวังวิชโยโหหิชยาชุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังกาตังสุมังคาระสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะจุเยตังปัมมจาริสุปรากินะกายกัมมังวาจากัมมังปรากินังปรากินังมโนกัมมังปณิติปรากินาปรากินานิกัตวานรพันนาเต ปรากิเน อวมังคารัญจโยจามนาโพสกุณาสสะโตปะภะคะโหตุนจุปินังอาคันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยัน นิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโพสกุเลนะวินาศเมตุ
เสร็จแล้วนะคะ
ทุขาพยาปตาจนิโนตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมมิปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยบุคาราอาตตตังปัสสะทาจตาริเอตานิยุคาริโหติเตตาขิเนยสุขสัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปรานิอิดัมปิสัง รัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยสุปโยธามนัส ทาเทนะนิกามิโนโคธรรมสาสนามิเตปฏิปัต อมตังวิเคยหาราธามุทานิพุติงพุชมานาอิดัมปิสัง
รอนิมนต์พระมาตักบาตรเนาะ เพราะว่าเตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะคะ พระมาแล้วนะคะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮามีหากระโตกมาอันอันเสื้อผ้าเสริมบ่ได้แล้วเนาะ
แล้วว่าที่นี่มาของกินหลายแล้วมันเสือมือ
กับข้าวนะคะ กับข้าวบ้านๆเรานะคะ มีแกง แกงไก่ ใส่ ฟักนะคะ มีนึ่งผักนะคะ มีต้มจืดนะคะ มีต้มปลานะคะ มีหมกปลาน้อยนะคะ แล้วก็ตำมะละกอนะคะ
ไว้ เอามาขังไว้หมด มันไม่ยอม
อ่าแล้ว อุ้มกลับบ้านแล้วนะคะ
เฮ้ยนะเขาก็ได้โต๊ะแล้วเขาก็มีมาตัง บอก
อยู่ฝั่งนี้นะคะ จะหันไปทางบ้านสาวปานนะคะ
สุนันโตพนโตเยเทวาสมาคตาภุมูเทพดาเจ้าทั้งหลาย อ่านใหญ่กันอยู่ขอวัดว่าพระศาสนาที่นี้ทั้งไปลุ่มและไปบนที่ตะวันใต้และวันเหนือ ตาวันตกและตาวันออกขอพากันไทยจงเสด็จลงมาอนุโมทนาทานนำผู้ขาทั้งหลายอ่านผู้ขาทั้งหลายมีเขาเขาเขาสิโอและไล่สองมือบายใส่บาตรตัดขาสีหาความทุกข์ ขอให้ได้ถึงสุขสลงไทยแก้วให้ลงแล้วเข้าสู่ปณิพานบททุกตนทุกคนก็ขาเถิน โอกาสาโอกาสาปฏิปตังอหังนะคังบุชามา
สเมตาภทันตา อาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเขกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเกหะวัตุมิเก เต ภูมาจยันตุเทวาชระธรวิสเมยักขะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมสวนการโร อายัมพทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติ